สวัสดีครับผม
ตามจนเจอวันนี้เจอ
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
กันแล้ว คนนอนหน้าฝันแม่นขนาดงวดที่แล้วทวนความฝันเลยค่ะงวดที่แล้ว
จ้า ฝันว่า อั่น น้องน้ำทิพย์มาเขียนเลขให้จ้ะ
อืมตัวใดค่ะ
เลาเขียนให้ อั่น สามตัวก็หนึ่งเจ็ดสอง แล้วก็สามแปดคูณสามแปดจ้ะ
คือมืดแท้น้อ
อืมก็เลยลองไปคูณเบิง
อืม
จ้า
ได้หนึ่งสี่สี่สี่
จ้า
ฟันแม่นอยู่เลยค่ะ เข้ามาจากงวดละค่ะ
ไป ไปทาง
บ่รู้ว่าจักงวดแล้ว แต่ว่า อั่น หนูก็ฝันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า
โอ
จำบ่ได้ดอกว่าเจ้าของฝันได้จักงวดแล้ว
้
โอ
โอ้
เพราะว่าก็มี
้
จนจำบ่ได้
แต่อั่น บอกบอกเพิ่น
เข้าเข้า 3 งวดติด
บอกแล้วก็บ่ได้จำ
แล้วก็หยุดงวดหนึ่ง
เข้า 3 งวดแล้ว
แล้วก็มาเข้าอีกงวดนี้ครับโอ้
หยุดงวดหนึ่ง โอ้ 14 คือเต็ม
ถือว่า 4 งวดแล้วนะครับผม
ๆเลย อืม
จ้า
ฝันแม่นอยู่เดะเนาะ
ฝันแม่นอยู่
งวดที่แล้วนี่ 14 ได้เน้น ๆ เลยนะครับผม
จ้า
โอ
บัด้นี้ อั่น เมื่อคืนนี้หนูก็ฝัน
อ๋อ ฝันแล้ว
เลขออกแล้วมื้อหนึ่งมาหนูก็ฝัน
ต่องวดเลย
จ้า
ต่องวดเลยนะครับผม
คือว่าฝัน
ปกติจะฝันแบบนี้ล่ะจ้ะ
ฝัน 2 คืนติดเลยแม่นบ่ครับผม
จ้า
อ๋อ
ฝันคือเก่านี่บ่
โอ้
ฝันว่า อั่น ไป อั่น หม้องใดนี่ล่ะกับแอดใหม่ แต่ว่าขี่รถแอดการ์ไป ไปสองคนจ้ะ
ค่ะ
ไปแล้วก็ย่างลงรถ หนูนี่ย่างก่อนแอดใหม่ หนูนี่ย่างก่อน แอดใหม่ย่างนำก้น บัดนี้มีเด็กผู้ชายผู้หนึ่ง เพิ่นก็ใหญ่แล้วล่ะ ประมาณอายุประมาณ ป. ห้า ป. หก นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็ถือมีดนำก้นแอดใหม่มา
อืม
อืม
มีดอิโต้จ้ะ ถือมาหนูย่างก่อนแอดใหม่หนูก็บ่ได้สนใจแอดใหม่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้หนูเลยหันหลังกลับมาเบิ่งอีก เด็กน้อยคนนั้นน่ะ เอามีดฟันขาแอดใหม่แหมจ้ะ ฟันขาขาดเลย
อืม
แต่ว่าบ่มีเลือด
อืม
ฟันขาขาดเลยข้างหนึ่งแต่ว่าบ่มีเลือด หนูก็ไปซมแอดใหม่ขึ้น
อืม
จ้า คืนแรกที่หนูฝัน เด็กน้อยผู้ชายนั่นล่ะ มาฟันขาแอดใหม่
อืม เป็นเด็กน้อยมาฟันขาแอดใหม่เนาะค่ะ
จ้า ฟันแล้วแอดใหม่ก็ล้มลง หนูก็ไปจับแอดใหม่ขึ้น ไปยกแอดใหม่ แอดใหม่ขึ้น
อืม
นั่นล่ะจ้า
ขึ้นสองนะครับ
ขาขาดไปข้างหนึ่งเลย
จ้า แต่ว่าบ่มีเลือด
อืม
ขาแข้งเพิ่นน่ะขาด
อืมฝันแปลก ฝัน
ขาแข้งเพิ่นก็ขาดไปเลย
ขาขาดบ่มีเลือดนะครับ
แต่ว่าตอนไปนี่ขี่รถแอดการ์
จ้า รถแอดการ์
ทะเบียนหยังล่ะค่ะ ทะเบียนรถ
บ่แม่นหกสามสองสองบ่จ้า
โอ
โอ
อื้
้
มหกสามสองสอง
ผู้ใดเป็นคนขับครับ
มันบ่มีคนขับเดะ แต่ว่าในความฝันน่ะ ฝันว่าขี่รถแอดการ์ไป
อืม
บ่มีคนขับ
อืม
บ่มีคนขับนะครับ
จ้า
บ่มีคนขับ
บ่มีคนขับนะครับ
จ้า
ทะเบียนรถ ย้ำทะเบียนรถอีกทีนะครับผม
หกสามสองสองจ้ะ
6322 นะครับผม
6322
จ้า
แอดใหม่เพิ่นอายุเท่าใดค่ะ
เท่าใดรึจ้ะ
แอดใหม่ 23 ครับผม
โอ้ อ
อืม
2 2 3
อยู่ในนั้นหมดเลย
สอง
23 ปี
อยู่ในนั้นหมดเลย
สาม
โอ้
แอดใหม่อายุยี่สิบสาม
จ้า
บัดนี้ฟันขาขาดตีเป็นตัวใดค่ะ
ฟันขาขาดตัวใดล่ะหนูก็บ่รู้คือกันเดะ
ตีช่วยกันเนาะค่ะ
อ่าแปลช่วยกันนะครับผม
จ้า หนูก็บ่รู้คือกันว่าตัวใด
คือสิเป็นอายุก็บ่จักเนาะ
ฟันขาแอดใหม่ขาด
จ้า
ใช่
จ้า
โอ้ อายุแล้วครับ
เด็กเด็กฟันขาขาดเลย ขาหลุดออกไปเลย
เด็กผู้ชาย
ก็ขึ้นลงเอาเนาะ
อืม
ขาแหมขามันต่ำ
จ้า
สิบ่อยู่ล่างซะบ่
ขาเพิ่นนี่ล่ะ ขาแข้งเพิ่นนี่ล่ะขาดไปเลยแต่ว่าบ่
อืม
อายุ 23 ปี
มีเลือด
คืนที่ 2 ครับผม
คืนที่สองหนูก็ฝันว่า อั่น ไปนี่ล่ะไปแต่ว่ามันไปโฮมงานบวชเขาเจ้าแหมจ้ะ
อืม
ไปก็ไปรถแอด แอด อั่น กล้าคือเก่า
โอ้
ตอนหนูไปน่ะ
อืม
นั่งรถแอดการ์อีก
จ้า บัดนี้หนูไปแล้วหนูก็ยืนอยู่จั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าก็เลยว่าไปแหม เขาเจ้ามีโรงทาน พากันไปกินโรงทาน
ค่ะ
เขาเจ้าบอกหนูไปกับ อั่น แอดใหม่น่ะ หนูก็ย่างไปบัดนี้เขาเจ้าก็โปรย โปรยทานมา หนูก็ไปเก็บ เก็บเหรียญที่เพิ่นโปรยทานมาน่ะ นั่นล่ะจ้า
อืม
มีคนบ่มีคนแย่งเดะ แต่ว่าหลายหลาย ต่างคนก็ต่างเก็บบ่มีผู้ใดแย่งของไผ หนูก็เก็บได้หลายอยู่กับแอดใหม่ หนูก็ย่างย่างไปบัดนี้ เก็บไป ไปเลยไปพ้อเงินสี่สิบบาท มันแนบกันอยู่ อยู่ดินน่ะจ้า หนูก็เลยจับหยิบขึ้นมา หนูว่าเงินผู้ใด แอดใหม่ก็เลยว่าบ่แม่นเงินเขาเจ้าบ่ ลองเอาให้เขาเจ้าไปถามเบิ่งดูว่าเงินผู้ใด หนูก็เลยยื่น ยื่นให้ผู้หญิงคนนั้น เพิ่นก็เลยว่า เอ้า เลขอยู่เงินน่ะ มันคือเป็นสี่หก บ่แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่ เขาเจ้าว่าจั่งซี้แหมจ้ะ
เลขอยู่เงินตัวใดเหรอคะ
อืม
เพิ่นว่าสี่หกจ้ะ
สี่หก
อืม เนี่ยนะครับ
จ้า
เป็นตัวเลขออกมาแล้วนะครับผม
อื ม
อยู่ในเงิน
จ้า ใบซาวสองใบมันแนบกันอยู่หนูก็เลยจับขึ้น เพราะว่าหนูก็เก็บเหรียญโปรยทานไปเรื่อยเรื่อยแล้วมันไปพ้อแหมจ้ะ
46 คือเลขอยู่ใน
จ้า
46
เงินเนาะค่ะ
จ้า
เงิน 20 บาทแนบใส่กันก็ 40 บาทนะครับ
อืม
แนบใส่กัน
40 บาท
หนูก็เลยเอาให้เขาเจ้าน่ะ หนูเลยว่า
แต่ว่า
อันนี้เงินผู้ใดจ้า
2ใบ
หนูว่า
บ่ 22 ไปจั่งซั้นติ
ครับ
ก็มัน 2 ใบเนาะ
อ่า ลองแปล
จ้า
เออ
นำกัน แปลช่วยกันนะ
สี่
แปลช่วย
ครับผม
ศูนย์กับสี่หกเนาะ
กันค่ะ
อืม 4046
จ้า
สี่ศูนย์สี่หก
ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงไปนำกันนะครับผม
สองสาม
จ้า
4046
4046 ทะเบียน ทะเบียนรถที่ขี่ไปนี่ของแอดการ์นี่ 6322
จ้า
ถือว่าเป็นเลขสวยอยู่เดะเนาะ
อืม งวดก่อนซื้อสิมาออกงวดนี้
จ้า
คนนอนหน้ามักตัวใดล่ะค่ะปะนี้
สิหงายท้องเด้อบัด
สิบ่สี่หกนี่บ่จ้า
มันสัดเลยเห็นบ่
จ้า เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสี่หกบ่แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้แหม หนูเอาให้เงินให้เพิ่นน่ะ
อืม
อืม
เลขในเงินนะครับเลขอยู่ในเงิน
เลขในเงิน 46
จ้า สี่หกกับนี่ล่ะ บ่แม่นทะเบียนรถแอดการ์นำบ่ เพราะว่าหนูก็ฝันเห็นสองคืนติดเลยเดะ
ค่ะ
ทะเบียนรถแอดการ์ ขี่รถแอดการ์ไป
ให้คนนอนนาฝันแม่นเนาะค่ะ งวดที่แล้ว
จ้า
14 เต็ม ๆ เลย เข้ามาแล้วสะ
จ้า
4 งวด หลุดงวดหนึ่ง
จ้า
ถือว่าฝันแม่นอยู่เดะ เนาะ ฝันเป็นออก สำหรับคนนอนนา ขอให้ได้บอกออกแน่นอน 46 เลขอยู่เงิน
จ้า
46 ค่ะ ฝันเมื่อคืน 2 คืนซ้อน
จ้า
เท่านี้แหล้วเนาะกับทะเบียนรถนี่
อ่า ดีใจ
ค่ะ
จ้า
ด้วยนะครับ
กับทะเบียน
หก
ผมสำหรับ FC
รถแม่นบ่
สามสองสอง
ที่ได้นะครับผม
ค่ะ ทะเบียนรถหกสามสองสอง สี่หกคือเงิน
32 อายุของแอดใหม่นะครับผม 23 นะครับบ่แม่น32 นะครับผม
สองสาม
พี่
สองสาม
อันนี้อันนี้กันนะ
23 ครับผม 32 นี่เป็นเอื้อยแอดการ์แล้วครับ อืม
นี่เอาไหม
อันนี้เอาเอาไม่เอาไม่ค่ะ
อ้าวบ่แน่บ่แน่ห่าเที่ย
ยี่สิบสาม
โต
ปู่เพิ่น
กลับ
กลับเด้โตกลับ
จับให้
ตัวกลับ
ตัว
อา
ตัวกลับ
กลับนะครับผม
เดี๋ยวกลับนะครับผม อ่า เดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับ พอดีกล้องหลายนะครับ ค่อย ๆ หันไปนะครับผม 6322 23 40 แล้วก็ 46 นะครับ
ค่ะเตรียมแคปหน้าจอนะคะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม
กันลงกันลืมกันพลาดเนาะ
กลับด้วยนะคะ ทะเบียนรถนี่ให้ตัดเลนพร้อมบ่ค่ะ
จ้า ตัดเลนนำจ้า
มักตัวใดตัดเอาในทะเบียนรถหกสามสองสองเอ้ามาตรงกันอายุแอดไม่แท้แอด
จ้า
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ไม่เด็กยี่สามเออ
เนาะ
ทะเบียนรถกับสามสองเนี่ย
เออ
เอาพิจารณาเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เพิ่นกับฝันแม่นอยู่เด้
วงกลมไว้แล้วนะครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของคนนอนนานะครับงวดที่แล้วก็14นะครับผมสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะฮะคนนอนนาทำคลิปเดียวแค่นั้นนะครับผมแตกเลยนะครับทำครั้งแรกก็แตกเลยนะฮะสำหรับแนวทางคนนอนนานะครับวันนี้ต่องวดไว้ก่อนนะครับ FC ครับผมก็มีอ่าทะเบียนรถแอดการ์นะครับผมแล้วก็เบอร์แล้วก็อะไรนะอายุของแอดใหม่นะครับผม23ปีแล้วก็6446นะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของคนนอนนานะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับเนาะครั้งแรกก็ทำครั้งแรกก็ถูกเลยนะครับผม14นะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ